เนื้อเนี่ยต้องบอกว่าตุ๊บตับนะครับ เนื้อตุ๊บตับ เนื้อพิมพ์นิยมเลย เห็นไหมครับ ของเขาเนี่ย ของเขาเนี่ย พระลงรัก มันก็เลยยังถนอมเนื้อพระได้ดีกว่านะครับเห็นไหมครับซอกแขนฝั่งหนึ่งก็สูงกว่า ฝั่งด้านซ้ายสูงกว่าฝั่งขวาแล้วก็จะมีความลึกมากกว่า จริงๆเนี่ยพระองค์นี้ไม่ใช่เป็นอกวีนะครับเป็นอกทรงกระบอกแต่ว่า เนื่องจากว่าพระมีการเฮี้ยนไปนะครับ จะทำให้เราได้เห็นว่าคล้ายๆเป็นอกวีเลยแต่ว่าพอเรามองแบบนี้เนี่ยออกไม่ได้เป็นอกวีนะฮะ ซึ่งพระมีการสึกไปนะครับ วันนี้สีธรรมชาติไปเลยไม่ต้องลงแสงไฟให้เห็นกันชัดๆ เห็นไหมเนื้อ โอ้สวยมากเพื่อนๆดูครับ สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับบ่าวเป้_dansato กับช่อง เช็คอินสตูดิโอ นะครับช่องที่พาเพื่อนๆไปศึกษาความเปลี่ยนแปลงทางกายภาพพระผงพระนดินพระสมเด็จพระที่เกจิอาจารย์ทั่วฟ้าเมืองไทยสร้างไว้เพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนาและเพื่อเสริมความสิริมงคลให้กับเราเหล่าพุทธศาสนิกชนผู้มีใจรักและมีความศรัทธา สำหรับวันนี้นะครับจะพาเพื่อนๆไปชมพระอะไรพิมพ์อะไรจากที่ไหนก่อนที่จะไปชมนะครับฝากเพื่อนๆทุกท่านนะครับเพื่อนกดติดตามกดถูกใจ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมก็ได้รับเกียรติจากผู้หลักผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะครับของบางพลี นะครับบางพลีสมุทรปราการนะครับซึ่ง ได้ครอบครองพระสมเด็จองค์หนึ่งพิมพ์หนึ่งที่มีพุทธลักษณะนะครับมีพุทธ ทรงนะครับวรรณะที่คล้ายกับพระของเซียนดังในห้าง องค์หนึ่งนะครับที่ที่ดังมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะรู้สึกนะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นทรงนี้ผมคิดว่าเพื่อนๆน่าจะนึกภาพออกและจำได้ทันทีนะครับ นะพระฟอร์มนี้นะครับ ว่า เหมือนที่ เคยตั้งราคาไว้เท่าไหร่นะตอนนั้นที่เป็นข่าวดัง แปดล้านหรือสิบล้านหรือยี่สิบสามสิบล้านแล้วก็ของเขาเนี่ยจะมีการหัก หักมาอย่างนี้รู้สึกนะหักมาอย่างนี้ หักมาอย่างนี้แต่ว่าองค์นี้เนื้อจะ สมบูรณ์แบบเป็นอย่างมากเลยนะครับเนื้อมีความสมบูรณ์นะครับแต่ว่า ดู บรรณะนะครับผ่านการใช้ซึ่งมีการเปิดหน้าเปิดหลังแล้วก็การสึกก่อนเนี่ยก็จะเสมอกันนะครับ พูดภาษาชาวบ้านก็คือรอยเหี้ยนของพระนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้เพื่อนๆดูนะครับ นะครับ อ่านะครับ เพื่อนๆดูนะครับวันนี้ทำคลิปข้างนอกนะครับแสงอาจจะ ไม่สว่างมากแต่ว่าอยากให้เพื่อนๆได้เห็นกับแสงธรรมชาติตรงนี้นะครับแสงธรรมชาติตรงนี้จะเหมือนกับแสงขององค์จริงนะครับ สีอะไรก็ไม่หลอกตาแน่นอนนะครับ เพื่อนๆสังเกตนะครับพระที่ผมบอกว่าเหมือนของเซียนดังเนี่ย พิมพ์ทรงนี้เลยนะครับ พิมพ์ทรงอย่างนี้เลย ครับแต่ว่าของเขาเนี่ย เราจะเห็นชัดว่าเพราะว่าของเขาเนี่ยยังมีความคมชัดอยู่ของเราผ่านการใช้นะครับซอกแขนตรงนี้นะครับจะสูงกว่าฝั่งนี้แล้วก็จะมีความลึกกว่าซึ่งถ้าเอาเทียบให้ดูเนี่ยมันก็จะมีความคล้ายคลึงกันอย่างมากเลยครับมากๆเลยนะครับฐานล่างก็จะเป็นฐานล่างที่ ชัดเจนนะครับเดียวเหมือนกันนะครับฐานล่างนะครับ แล้วก็พระนะครับมีคันไซขึ้นปกคลุมสีขาวนะครับซึ่ง ทำให้เราเห็นเหมือนกับมีรัศมีออกมาจากองค์พระนะครับก็เป็นมิติที่งดงามเพื่อนๆดูนะครับ เดี๋ยวจะแกะออกมา ส่งรูปถ่ายคร่าวๆมือถือไปให้ทางสตูดิโอดูเนี่ยปรากฏว่าสตูดิโอไม่กล้าถ่ายฮะ เดี๋ยวทำของเขาตกหักหึกขึ้นมา อ่าเพื่อนดูนะครับ เดี๋ยวผมจะลงกล้องให้ดูเลยดีกว่าครับ จะได้ศึกษาไปร่วมกัน ตั้งแต่สะสมพระสมเด็จมาก็เพิ่งเจอองค์นี้นะครับที่ที่ พิมพ์ตรงนะเพื่อนๆดูไหมครับ พิมพ์ตรงกับพระเซียนดังนะฮะ ดูพระเกศนะครับ พระของเรานะเห็นไหมครับ ผ่านการเฮี้ยนใช้มาเลี่ยมที่แบบโบราณเปิดมา รอยเฮี้ยนแบบนี้ทำเก๊ได้นะครับแต่ว่าดูออกนะครับดูออกนะเพื่อนๆเนื้อเนี่ยต้องบอกว่าตุ๊บตับนะครับ เนื้อตุ๊บตับ เนื้อพิมพ์นิยมเลย เห็นไหมครับ ของเขาเนี่ย ของเขาเนี่ย พระลงรัก มันก็เลยยังถนอมเนื้อพระได้ดีกว่านะครับเห็นไหมครับซอกแขนฝั่งหนึ่งก็สูงกว่า ฝั่งด้านซ้ายสูงกว่าฝั่งขวาแล้วก็จะมีความลึกมากกว่า จริงๆเนี่ยพระองค์นี้ไม่ใช่เป็นอกวีนะครับเป็นอกทรงกระบอกแต่ว่า เนื่องจากว่าพระมีการเฮี้ยนไปนะครับ จะทำให้เราได้เห็นว่าคล้ายๆเป็นอกวีเลยแต่ว่าพอเรามองแบบนี้เนี่ยออกไม่ได้เป็นอกวีนะฮะ ซึ่งพระมีการสึกไปนะครับ วันนี้สีธรรมชาติไปเลยไม่ต้องลงแสงไฟจะเห็นกันชัดๆ เห็นไหมเนื้อ โอ้สวยมากเพื่อนๆดูครับ เรามาดู ด้านหลังกันเพื่อนๆ ดูด้านหลังโอ้โหด้านหลังก็ เห็นไหมครับ สวยงามไหมฮะ เผื่อเพื่อนๆเจอที่ไหนนะครับสามารถที่จะ ศึกษาเนื้อแบบนี้นะครับ อย่างน้อยๆเราก็มีพิมพ์ทรงที่ เหมือนเซียน ถ้าเล่นตามเซียนชาตินี้ไม่มีวันได้เจอพระแท้แล้วครับ อ่าเพื่อนดูด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะเป็นสภาพฉ่ำๆนะครับ ภาพฉ่ำๆแคนไซต์ขึ้นนะฮะ ก็จะเห็นเม็ดเทาครับ มวลสารค่อนข้างที่จะจะเยอะนะครับ นะฮะตรงนี้นะครับเป็นเม็ดศิลาธิคุณนะครับ เม็ดศิลาธิคุณหรือเม็ดเทานั่นเองนะฮะ อ่าดูด้านข้างบ้างนะครับ โอ้ด้านข้างเนี่ยต้องบอกว่า สุดๆเลยนะครับเนื้อเหมือนขนมตุ๊บตับนะครับ รอยตัดแบบแน่นๆนะครับ รอยตัดแบบแน่นๆเป็นธรรมชาติมากมวลสาร จัดเต็มเลยนะครับเนื้อจัดจ้าน อ่าพลิกอีกด้านหนึ่งเห็นไหมครับ อ่า สวยนะเพื่อนๆ ใครมีลักษณะพิมพ์แบบนี้นะครับลองสุ่มมาให้ผมดูนะฮะผมก็อยากจะดูเหมือนกันว่า จะมีคนอื่นอีกไหมขนาดเรายังเจอแต่ว่าที่แน่ๆเท่าที่เจอมาเนี่ยฮะ องค์นี้องค์แรกนะครับที่เจอว่ามันมีความคล้ายคลึงกับ กับเซียนนะครับกับเซียนดังนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะขออนุญาตนำภาพมาเทียบให้ดู ตอนจบคลิปนะครับว่ามันจะเหมือนกันแค่ไหนนะครับ เห็นไหมครับ สวยจริงๆนะครับอย่าลืมนะครับเพื่อนๆที่เข้ามาชมใหม่ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับวันข้างหน้านะครับจะได้เจอพระดีๆพิมพ์ดีๆก็มาทำคลิปให้ได้ศึกษาร่วมกันต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ต้องฝากไว้ก่อนนะครับอย่ากดข้ามโฆษณานะครับเพื่อนช่วยดูโฆษณาด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
มองเธอมานานแล้ว หลงไหลมานานแล้ว เป็นเพื่อนมาตั้งนาน คบกันมาตั้งนาน เธอคงเริ่มรู้ตัว ดูเธอระแวง ดูเธออึดอัด ฉันไม่สบายใจ กลัวเรื่องจะบานปลายอยาก